สามัญญผลในพุทธศาสนาเทียบกันไม่ได้กับในลัทธิอื่น ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษพึงโยนกรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว7เม็ด เข้าไปที่เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะพึงสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว7เม็ด ที่บุรุษโยนเข้าไปเป็นสิ่งที่มากกว่า หรือว่าเทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุมากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุนั่นแหละเป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียว7เม็ดที่บุรุษโยนเข้าไปมีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น การบรรลุคุณวิเศษแห่งสมณพราหมณ์และปริพาชกผู้เป็นเดียรถีเหล่าอื่น เมื่อนำเข้าไปเทียบกับการบรรลุคุณวิเศษของอริยสาวก ซึ่งเป็นบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อยส่วนหนึ่งในพันส่วนหนึ่งในแสน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นผู้มีการบรรลุอันใหญ่หลวงอย่างนี้ เป็นผู้มีความรู้ยิ่งอันใหญ่หลวงอย่างนี้ ดังนี้แล หมวดที่9จบ